โอ้อันนี้ได้ตั้งเท่าไหร่นั่น <laughs> โอ้อันนี้ตั้งแปดเลย สวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจ ฮิปโปโปสวัสดีค่ะคุณฮิปโปโป ขอบคุณหลายๆเด้อโปโป โปโปคุณโปขอบคุณหลายๆเด้อคุณโปโป หนูเพิ่งเข้ามาใหม่โอ้ติขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่งเข้ามาใหม่ติ อืมเดี๋ยวประเด็นใส่กุญแจให้ซะนะ ใส่กุญแจให้เนาะพี่น้องเนาะเวลาหมู่ไปตามมันค่อย เด้อ เพิ่มผู้ดูแลเหรอ <coughs> อืม ขอบคุณทุกไลค์กำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันรู้จักกันก็จับมือกันเด้อ อันนี้ก็ยังบ่ทันผ่านนี่ดอกพี่น้องได้อันพัน พันหกเหรอ เพิ่นอัปเดตวันนี้ก็สิได้พันเจ็ดอยู่ติ <coughs> นี่ก็เสลดหลายหลายยังเป็นอิหยังเป็นโรคอันนี้นะเป็นโรคอัน อืม โอ้ได้ยอดวิวหลายเด้อนี่ ปวดขาขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง